โอ้ย
ไม่ยิงโป้งฉัน
อะไรวะเนี่ย
ตัวห่าเลยนะพี่
มีกับดักปะเนี่ยไม่มีได้อยู่มั้ง
มันคือเอเลี่ยน ไม่รู้ว่าเอเลี่ยนเลย What the fuck
ค่าเป็นสีนะค่าเป็นสีนะเดี๋ยวโดน
เว้ยไป ดูแลรักษา หาอะไรไม่ได้ ดูฟังแม่งเลย จะนิ่งนะอินนะอินนะ
ผมรู้แล้วใครเป็นผมรู้แล้ว สีส้มเป็น
ไม่อย่ามาเถียงคุณนั่นแหละเป็น คุณเรื่องไฟฟ้าที่มีศพ
วัด สีอะไรนะ
อะไร สีอะไรนะ
ส้มส้มส้มถ้าไม่ใช่ส้มผลเลยเออถ้าไม่ใช่ส้มก็
แต่มาเรียนผมเป็นแฮกเกอร์ครับผมเป็นแฮกเกอร์
ทุกคนทุกคนทุกคน
ผมไม่ได้
ผมอยากบอกว่า ผมอยากบอกว่าทุกคน ขอพูดหน่อย
ตรงไป ตรงไปถ้าคนไม่ใช่ก็ไอ้สีน้อยแค่นั้นแหละ
ผมอยากบอกว่าทุกคนกำลังเอาผู้ทำนายออก
เธอตอบเราหน่อย
อยากบอกว่าผู้ทำนายกำลังจะออกจากยานแล้วก็คือผมนั่นแหละ
ไม่ใช่ครับ
เป็นผู้ทำนาย
ใช่เหรอใช่เหรอ
เออผมเป็นผู้ทำนาย
แน่ใจเปล่าเมื่อกี้เพื่อนคุณฆ่าตัวตายนะผมรู้
เพื่อนผมมาเป็นผู้คุม อ๋อถ้าอยากเอาออกก็มาตามใจตามใจ
สองตัว อะไรวะเนี่ย <laughs> โอ้ยมันเล่นยากค่ะ
พูดกันมั่วจัดเลย แม่งพูดกันโคตรมั่วเลย
เอาสองสีนะเอาสองสีนะ
มั่วชิบหายเลยพวกนี้
เอาสองสีนะเอ้ยเอาสีเดียวอ่ะค่าพร้อมกัน โอเคปะ
เดี๋ยวขอทำ quest ก่อน
ทำอะไรอ่ะ
ทำ quest ไอ้ quest ที่มันห้าเดียวเนี่ย อ๋อ ได้ quest เทคขยะพี่ได้ quest เทคขยะโชคดีว่ะ
เหรอ
อินลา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 จนจ้า
ค่าสีอะไรไปอะตอนเนี้ย
ตอนนี้ปาดปามินไปแล้ว กำลังจะไปปาดเอง
ต้องเดาไหม
นั่นไงเพื่อนผมก็ตาย
สีอะไรอะ
ห้องน้ำ
สีอะไรอะสีอะไรอะ
ห้องน้
สี
ไม่รู้อะ
เรา
ไม่รู้อะไรปะ
ตอนนี้ผมไม่รู้วิธีที่ทำอยู่ในห้อง
แอดมินครับ ในห้อง
เออตอนนี้เพื่อนไม่ได้บอกกับไอ้ค่ะ
ห้องประชุมห้องประชุม
มา
โดนฆ่า
ผม
อะไรนะ
มีขยะมีเทขยะมาดูได้มีเทขยะมาดูได้
ไม่มีคน
เอ้าตายห่าอะไรวะ
แอดจี
เพื่อนเอาไว้อยู่
อะไรของมัน
แอดจี สกิปก่อนก็ได้วะ
อะไรวะ
เออตายอะไรของมัน
อะไร ฮัลโหล
พัดลมดังเกินอะไรเพื่อน
สกิปก่อนส่วน
พัดลมนายดังจังอะ
ไปก่อนไป ที่แน่ๆตอนนี้ผมว่าสีแดงอะ ไม่แดงก็ม่วงเพราะว่าผมมีเทขยะแค่นั้นแหละจบ
วางเพลิงตายหมดละ
เออ ทำไม quest เทขยะในเหมือนมันทำไม quest เทขยะในแบบนี้มันเรียกว่าการดูเป็นหาเลย
อืม
เว้ย
เดี๋ยวค่อยตัดนะเดี๋ยวค่อยตัด
หัวจะปวด
เดี๋ยวค่อยตัด
ไอ้เหี้ยมั่วกันมั่ว
เดี๋ยวค่อยตัดเดี๋ยวค่อยตัด โอ้โหบอกว่าเดี๋ยวค่อยตัดแต่ซวย
ไอ้พี่แล้วไอ้สีปามิมันเป็นอะไรวะ
วางเพลิง ฆ่าพร้อมกัน
วางเพลิง
ฆ่าพร้อมกันนะมายังมายัง ฆ่านะ
จัดเลย
สวย
เออสวยสวยพี่ จะเล่นผีปอบในฆาตกร จะเล่นผีปอบในฆาตกร
สามสี อยากถามสีฟ้ามิ้นมากเลยนะว่า
ฟาร์มินมันเป็นวางเพลิง
ไม่สิไม่สิอยากถามแดงมากว่าอยากถามทุกคนเลย โหวตกันทำไมเชื่อเพื่อ
<laughs> เรียบร้อย โอเคคลิปแบ็คเจ็คก็ ซับวางเพลิงไปเจอคลิปหน้าบ๊ายบายโอเคได้คลิปสักที